ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Nicron นะครับ B70 Plus นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำปุ่มเสียมานะครับ คือปุ่มกดนะ มันกระเด้งหลุดออกมาเลยนะครับ ก็คือปุ่มมันเสียก็ถอดออกมาตอนนี้ ซ่อมปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้ตัวไฟฉายกลับมาใช้งานได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูการทำงานของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ Nicron B70 Plus นะครับ โอเค ขอปิดไฟหน้าก่อน นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ นี่นะครับ อันนี้หมดหนึ่ง หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้มีสี่ระดับแสง นี่นะ Nicron ขอจับโทรศัพท์ดีๆก่อน โทรศัพท์จะตก นี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้มีสี่ระดับแสง กด triple click เข้าโหมด strobe นะครับ ก็คือกด 3 ครั้งติดกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น SOS นะครับ แล้ววน loop กลับมาเป็นโหมด ธรรมดานะครับ ปรับแสงนะครับ แล้วก็กดค้าง อันนี้จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ สีเขียวติดพร้อมกันทั้ง 2 หลอดนะ นี่ แล้วก็ไฟสีแดง นี่แดงนะครับ แดงก็ติดพร้อมกัน 2 หลอดนะครับ แดงจะไม่ค่อยแดงสักเท่าไหร่นะ สีเขียวจะสว่างกว่านะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเป็นแดงกระพริบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉาย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไฟฉายทางการทหารนะครับ ก็สีเขียวน่าจะไปส่องแผนที่หรือไงนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ฝั่งนี้ผมจำลูกเล่นโหมดฟังก์ชันต่างๆไม่ได้นะ น่าจะใช่นะครับ เดาเอาล้วนๆเลย <laughs> โอเคก็นะครับ นี่นะ เป็นไฟฉายที่หน้างอคอหักได้ด้วยนะครับ หน้างอคอหักนะ ก็คือ บิดเอานะครับ แค่หมุนบิดเอานะครับ หน้างอคอหัก นี่นะครับ โอเค ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้ก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็ เตรียมส่งคืนหาเจ้าของได้แล้วนะครับ ก็ พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายนะครับ หรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ช่างยินดีให้บริการนะครับ ก็จะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ